อ่ะคราวนี้ค่ะคุณผู้ชมเราไปกันที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ จะพาไปกันที่งานประชุมเชิงนิเวศวิทยานานาชาติเนฟสกี้ครั้งที่ สิบ สหพันธรัฐรัสเซียนะคะ โดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งและคณะผู้แทนรัฐสภาไทยค่ะ เขาก็ได้เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ด้วยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ได้รับมอบหมายจากประธานวุฒิสภา ให้นำคณะผู้แทนรัฐสภาไทย เข้าร่วมการประชุมเชิงนิเวศวิทยานานาชาติเนฟสกี้ ครั้งที่สิบ ภายใต้หัวข้อ นิเวศวิทยา สิทธิไม่ใช่อภิสิทธิ์ ตามคำเชิญของนางวาเลนตินา แมทเวียนโก ประธานสภาสหพันธ์แห่งสหพันธรัฐรัสเซีย ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พระราชวังเทาไรต์ นครเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก สหพันธรัฐรัสเซีย โดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง พร้อมด้วยนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์ รองประธานคณะกรรมาธิการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นางสาวนภาพรใจสัจจะ เลขาธิการวุฒิสภาและคณะ ได้เข้าร่วมการประชุมโต๊ะกลมในหัวข้อ เศรษฐกิจหมุนเวียน กลไกสำคัญสร้างความยั่งยืนแก่ทรัพยากรโลก นอกจากนี้นายวีรศักดิ์โคสุรัตน์ สมาชิกวุฒิสภา เข้าร่วมการเสวนาและได้นำเสนอบริบทของไทย ในการรักษาสิ่งแวดล้อม และนำเสนอวิธีที่สังคมไทย นำขยะกลับมาหมุนเวียนว่าเป็นเรื่องที่ทำได้ และสามารถลงมือทำได้ทันทีด้วยโอกาสนี้นายอังเดรยัสกิน รองประธานสภาสหพันธ์แห่งสหพันธรัฐรัสเซีย ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และแสดงความขอบคุณพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง ที่นำคณะผู้แทนรัฐสภาไทย เดินทางมาเข้าร่วมการประชุม จากนั้นสถานเอกอัครราชทูตไทย ได้เรียนเชิญคณะเดินทางไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ มานุษยวิทยาและชาติพันธุ์วิทยา พระเจ้าปีเตอร์มหาราช เพื่อร่วมรำลึกถึงประวัติความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับรัสเซีย พร้อมชมนิทรรศการถาวรที่จัดแสดงของขวัญที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยทรงถวายแด่พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สอง ในโอกาสที่เสด็จประพาสสยาม เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซึ่งการจัดแสดงนิทรรศการพิเศษนี้ นับเป็นหนึ่งในกิจกรรมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี แห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับสหพันธรัฐรัสเซียอีกด้วย
ภาพบรรยากาศที่เราได้เห็นนะคะก็เป็นภาพบรรยากาศในวันที่
อืม
ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ